เราก็เห็นได้ว่า ทิฏฐินี่มันเกิดขึ้นได้แก่ทุกคน และหลายรูปแบบต่างๆกัน เราจึงมีความคิดเห็นไม่เหมือนกันเราจึงได้ทุ่มเถียงกันเกี่ยวกับทิฏฐิ ถึงกับทะเลาะวิวาทกันก็มี เป็นพี่เป็นน้องก็ยังทะเลาะกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงก็ยังทะเลาะกัน บางทีก็ทะเลาะกับบิดามารดา เพราะทิฏฐิความคิดเห็นไม่ตรงกันอย่างนี้ นี่ขอให้รับฟังไว้สักชั้นหนึ่งก่อนว่าอย่าไปเชื่อทิฏฐินั่นมันนัก จะต้องให้โอกาส ในการที่จะทดสอบ หรือในการที่จะเอาหลักธรรมะในทางศาสนามาเป็นเครื่อง จัดวัดและปรับปรุงกันเสียก่อน ถ้ามิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนกับที่กำลังเป็นอยู่ในเวลานี้ คือคนเป็นอันมากในเวลานี้ เมื่อได้สัมผัสกันกับรสอันสูงสุดของวัตถุนิยม ทางเนื้อทางหนังมากขึ้น ทิฏฐิความคิดเห็นก็เปลี่ยนไป ในทางที่เป็นกิเลสมากขึ้นและรุนแรงขึ้น ตกเป็นทาสของ ความอร่อยทาง เนื้อหนัง ตามทิฏฐินั่นแล้วมันก็พูดกันไม่รู้เรื่อง ปรองดองอะไรกันไม่ได้ ก็มีแต่ข้อขัดแย้ง มีความขัดแย้งมากขึ้น โลกนี้ก็เต็มไปด้วยเสนียดจันไร คือสิ่งขัดแย้งทั้งหลายนั่นย่อมเป็นเสนียดจันไรอยู่ในตัวมันเอง จะทำลายใครเมื่อใดก็ได้ เราอย่าชอบในการที่สร้างความขัดแย้งกันขึ้นมา เราจะชอบการปรับปรุงความเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยให้ทิฏฐิของเรานั้น เปลี่ยนได้ ไปตามเหตุผลของความถูกต้อง อย่ายึดมั่น อย่างที่เรียกว่ากระต่ายขาเดียว แล้วก็ยึดมั่นอย่างที่ เป็นครั้งแรกแล้วก็ยึดมั่น นี่เป็น เรื่องสำคัญสำหรับมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้